ตอนกูเห็นน่ะไอ้เหี้ยตอนกูเห็นไอ้เหี้ยกูโคตรตกใจเลยไอ้สัตว์แล้วกูเดินเข้าไปใกล้ด้วยแหม
อยู่แถวห้องงานช่างนะคะ ตอนนี้ตำรวจอะไรทุกคนก็มาถึงแล้วเรียบร้อยค่ะ ดูควัน
โอ้ไม่ทั้งสองคันอยู่เลย ดูดิไปลงดิ
มามันอยู่ช็อตเทิงๆแล้วมันพ้นขึ้นเนี่ย
นี่ครับ
มอแบตสามหมอช่องมันก็เก่าอยู่แล้ว
ที่นี่พ่อมือนี่เลยว่าสตาร์ทเครื่อง
ครับ ที่นี่จังเลยขึ้นควนขึ้นบนเทิงๆพุ่นขึ้นเทิง175มันไฟเลยไปสปาร์กอยู่หม่องคันเอา ผมเลยเอาผมถอดมาว่าควนกันขึ้นไปเลยแบบที่นี้ครับ
อืม ก็ปกติ
ขึ้นไปเลย
จอดไว้ บ่ได้ไปขับบ่ได้ขับไปไสแม่นบ่
บ่ครับเพราะว่าช่วงนี้บ่ได้ไปไสจอดไว้เลยมาอุ่นเครื่องมันเด้อ
อืม
ครับ มันเลยบ่ติด ติดก็เลยไปสปาร์กกันนี่ล่ะไปเฮ็ดหม้อแบตมันนี่ล่ะ
จุดที่มันไหม้เริ่มไหม้อยู่หม้องใดครับ
อยู่ข้างหลังอยู่หม่องคันเอามันก็ขึ้นไปเลยคราวเดียวแป๊บเดียวมันก็ขึ้นไปเทิง
อยู่ข้างหลัง อืม
ครับ
อืม
ขึ้นไปเทิงๆเลย
คิดว่ามันลัดวงจรบ่จั่งใด
ครับ ผมว่าสายไฟมันหัวหนูกัดหนูหยังมันละมั้งมันโดนเนาะครับ
อืม
ครับ ตะกี้ก็จอดอยู่พุ่นแล้วมาจอดนี่จอดที่เทื่อที่สามแล้วมองนี่
เป็นอุบัติเหตุเพราะว่ารถไม่ได้ใช้งานมานานนะครับแต่เราก็ไม่มีการอุ่นเครื่องอยู่ตลอดเวลาวันนี้ก็ให้พนักงานขับรถเขาได้มาอุ่นเครื่อง
ครับ
นะครับมาแต่พอสตาร์ทขึ้นมันก็เกิด spark
อืม
แล้วก็ เกิดไหม้ขึ้นมาเลยแล้วเราก็แจ้งผู้ที่เกี่ยวข้อง ซึ่งจริงๆรถก็ไม่ได้ใช้งานมานานเนื่องจากสถานการณ์โควิดปกติก็พานักเรียนไปทัศนศึกษาอยู่นะครับแต่ทีนี้เราย้ายมาเราไม่ได้ใช้งานมานานในภาคเรียนเนี้ยทั้งปีนี้แทบไม่ได้ใช้เลยนะครับ แต่ว่าเรามีการบำรุงดูแลรักษาอยู่เป็นประจำวันนี้ก็ให้พนักงานขับรถมาสตาร์ท มาอุ่นเครื่องดูแต่ปรากฏว่าพอสตาร์ทขึ้นมามันก็เกิด การช็อตเกิดอะไรซึ่งก็น่าจะเป็นอุบัติเหตุซึ่งรถคันนี้ก็ถูกปิดมาตลอดเวลา
ครับ อืม
นะครับ
คิดว่าน่าจะลัดวงจรอย่างงี้
เป็นน่าจะเกิดจากไฟฟ้าลัดวงจรในแผงเพราะมันเป็นรถเก่ารถมือสองที่เราซื้อมาแต่ตอนนี้ก็ซื้อมาใช้งานแล้ว10 กว่าปีอ่ะนะครับใช้งานมาแล้ว10
เด็ก
กว่าปี
เด็กนักเรียนครูไม่มีใครเป็นอะไรนะ
ไม่มีอะไรเป็นไม่มีใครเป็นอะไรเพราะว่ามีเฉพาะพนักงานขับรถมาทดลองเครื่องเฉยๆนะครับ